สวัสดีครับ ผม TopTaro จากเว็บไซต์ autodeft ดอท คอม ครับ วันนี้ครับกับอีกหนึ่งโอกาสพิเศษครับ ที่เราจะได้เริ่มต้นรายการใหม่เทปแรกครับ กับ Deft Drive By U ที่จะได้เชิญชวนครับเหล่าบุคคลหลากหลายอาชีพ หลากหลายไลฟ์สไตล์ครับ มาร่วมสัมผัสรถคันจริง รวมไปถึงการขับทดสอบคันจริงครับ ซึ่งในวันนี้ครับเราก็อยู่กับเจ้ารถไฟฟ้า Neta V และแขกคนพิเศษของเราในวันนี้จะเป็นใครติดตามชมไปพร้อมๆกันครับ และตอนนี้ครับแขกคนพิเศษของผมในวันนี้ครับ ก็อยู่ข้างๆผมแล้วครับ นั่นก็คือน้องหมิวนั่นเอง สวัสดีครับอ่า
สวัสดีค่ะ
รบกวนน้องหมิวช่วยแนะนำตัวให้กับคุณผู้ชมได้ทราบกันนิดหนึ่ง
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวนะคะ ตอนนี้นะคะหมิวก็ทำงานนะคะ เป็นพริตตี้ถ่ายแบบแล้วก็นักแสดงทั่วไปค่ะ
อ่าก็เรียกว่าเป็นอีกบุคคลหนึ่งครับที่เราได้พามาร่วมขับทดสอบกันในวันนี้นะครับผมก็เรียกว่าเพื่อนๆถ้าเล่น Instagram กันอยู่ก็น่าจะต้องได้ติดตามน้องหมิวกันบ้างนะครับผมผมนี่เรียกว่าแฟนพันธุ์แท้เลยครับเลื่อนไลค์นี่ไลค์ทิป <laughs> วันนี้ต้องเดี๋ยวเราจะไปลองขับทดสอบกันว่าเจ้ารถไฟฟ้ารุ่นใหม่ Neta V เนี่ยเป็นยังไงบ้างถามน้องหมิวก่อนนิดนึงว่ารู้จักรถไฟฟ้ามากน้อยแค่ไหน
ก็รู้จักนิดนึงค่ะพอแบบสมควร
อ่า
เพราะว่าจริงๆอ่ะในใจก็อยากจะซื้อรถไฟฟ้าเหมือนกันเพราะช่วงนี้น้ำมันแพงมาก <laughs>
อืม ครับผมแล้วเคยรู้จักหรือเห็นผ่านตาเจ้า Neta V มาบ้างไหมครับ
ค่ะเคยเห็นผ่านตานะคะหมิวรู้สึกว่าคนเขาก็ใช้เยอะนะคะช่วงนี้ใช่
อืม ก็เดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาน้องหมิวครับไปสัมผัสเลยทั้งคันจริงนะครับภายนอกภายในแล้วก็ได้ทดลองขับกันด้วยว่าเป็นยังไงเรียกได้ว่าประกอบการตัดสินใจเผื่อน้องหมิวจะได้เสียตังค์นะครับผมก็เดี๋ยวพร้อมกันแล้วตามไปดูกันเลยครับก่อนที่เราครับจะพาน้องหมิวไปขับทดสอบเจ้ารถไฟฟ้า Neta V ครับเดี๋ยวผมจะพาน้องหมิวดูภายนอกของเจ้า Neta V กันก่อนว่าเป็นอย่างไรบ้างถูกใจมากน้อยขนาดไหนนะครับผมก็ต้องขอเล่านิดนึงว่าเจ้า Neta V เนี่ยมันมาพร้อมกับรูปลักษณ์ดีไซน์แบบ Dolphin Streamline นะครับผมซึ่งก็จะดูเหมือนแบบปลาโลมาหน่อยน้องหมิวเห็นแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
หมิวว่ามันน่ารักแบบตะมุตะมิดี <laughs> ใช่
อ่า
เหมาะสำหรับหมิวอะหมิวว่ามันแบบเหมาะสำหรับผู้หญิงนะรถเล็กแล้วแบบว่ามันแบบซิกแซกง่ายอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช
อืม อ่าแบบคล่องตัวขับขี่ง่ายจอดง่ายอะไรง่าย
่ ไฟมันแบบหมิวว่าสวยนะ
ก็ต้องบอกครับว่าเจ้าไฟของเขาเนี่ยมันดีไซน์แบบ Eagle Eye มันจะดูแบบมีความโฉบเฉี่ยวนะครับผมมี เรียกฟีเจอร์ฟังก์ชันตัวโปรเจคเตอร์เนี่ยจัดมาให้แบบเต็มๆเลย แล้วถ้าสังเกตเห็นตรงนี้นะด้านหน้าบอกน้องหมิวนิดนึง ถ้าเป็นรถเครื่องยนต์สันดาปปกติที่น้องหมิวอาจจะยังใช้งานอยู่นะครับผมตัวเนี้ยมันจะมีในลักษณะของแบบกระจังหน้ามีการรับลมมีรูๆช่องๆนะครับผมแต่ในส่วนของรถไฟฟ้าเนี่ยจะเห็นได้ว่าดีไซน์ของเขาเนี่ยมันจะแบบเรียบแล้วก็ปิดทึบไปเลยอ่าก็ดูแล้วมีความแตกต่างไหมครับ
มีความแตกต่างกับรถหนูเยอะมาก
อ่า
<laughs> ใช่
ก็เรียกว่าน่าจะพอแบบสังเกตเห็นได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่าโอเค อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่ด้านข้างของเจ้า Neta V กันบ้างนะครับผมก็จะเห็นดีไซน์ของเขาเนาะตัวรถเนี่ยมันมาในรูปแบบตัวถังแบบแฮชแบ็กห้าประตูนะครับผมตรงนี้น้องหมิวอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะอะไร ตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นจุด
อะไร
จุดชาร์จ
อืม
ไฟฟ้านั่นเองนะครับผมก็จะอยู่ที่บริเวณแก้มซ้ายเนาะอ่าดีไซน์ตรงนี้ก็มีในส่วนของคิ้วนะครับผมกันรอยต่างๆ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผมตัวล้อเป็นไงบ้างสีสัน
ตัวล้อ หนูว่าสีมันก็เข้ากับรถดีเหมาะสมกัน
อ่าก็ดูแบบวัยรุ่นเนาะ
พี่คะเอ้ยแล้วอย่างนี้เวลาเราไปห้าง
อ่า
แบบมันมีที่ชาร์จไฟฟ้าใช่ไหม
อ่าฮะ
เราก็สามารถชาร์จได้เลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องเราก็สามารถไปจอดชาร์จได้เลยอ่ะเดี๋ยวเราไล่ดูกันดีกว่า
อ๋อ
ก็จะเห็นได้ว่าอย่างที่บอกครับตัวรถ Neta V เนี่ยมันมาในสไตล์แบบแฮชแบ็กเนาะแต่รุ่นนี้มันจะมีความแบบสปอร์ตนิดนึงจะเห็นได้ว่านี่บริเวณด้านท้ายมันลาดลงนะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็มีดีไซน์ตรงนี้มีเป็นสปอยเลอร์ด้วยนะครับตัวมือเปิดประตูต่างๆของเขาเนี่ยก็เป็นสีเดียวกับตัวรถ เดี๋ยวเราขยับมาดูที่ด้านท้ายของเจ้า Neta V กันบ้างนะครับผมอ่ะก็มาพร้อมกับดีไซน์ตรงนี้ด้านบนมีแบบสปอยเลอร์นะ พร้อมไฟเบรกดวงที่สามมีในส่วนของไลท์ฟ้าด้านหลังนะครับผมแล้วก็ดูไฟนิดนึงอ่าอยากให้น้องหมิวดูไฟเท่ไหมเท่ไหม
อืมเท่มากโฉบเฉี่ยว
มันก็จะมีความแบบรมดำแบบตัดกับสีแดงนะครับผมแล้วก็เป็นไฟแบบ
อืม
แอล อี ดี ด้วย
พี่คะแล้วหมิวสงสัยว่าแบบรถเล็กๆแบบน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยข้างหลังเนี่ยมันจะใส่ของได้เยอะไหม
อืม อ่าโอ้โหเรียกได้ว่าเป็น เขาเรียกจุดสำคัญเลยของสาวๆใช่ไหมครับว่าขนข่องได้เยอะหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับว่าภายในพื้นที่สัมภาระด้านท้ายเนี่ยกว้างขวางขนาดไหน
ใช โอ้โห
โอ้โหเป็นไง
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ มันกว้างมากเลยค่ะ
เรียกได้ว่าวางรองเท้าเสื้อผ้าอุปกรณ์อ c เซสซอรี่ต่างๆเนี่ยสบาย
อืมงั้นงั้นเดี๋ยวหมิวเอาตัวหมิวไปวางได้ไหม
เชื่อไหม แสดงว่าไม่เชื่อ
<laughs>
เรียนเชิญ
อ่ะ
อ่าเรียนเชิญอ๋อ
ไหน ลองดูซิใหญ่
อ่าค่อยๆนะครับ
ใหญ่แบบสมคำล่ำลือหรือเปล่า
โอ้โห
อึ๊บ
โอ้โห
เฮ้ย
ต้องบอกว่าน้องหมิวเข้าไปแบบปุ๊บสบายนะ
คือพอดีเลยด้วยความที่หมิวขายาวนะมันก็ยังแบบเออยังพอยืดค่ะ
มีพื้นที่นะ
อันนี้ก็นอนได้นะ
ใช่อ่ะแล้วถ้าเราอยากได้พื้นที่ที่กว้างไปอีกเนี่ยตัวเบาะ แถวสองของเขานะครับก็สามารถที่จะพับลงไปได้อีกด้วยโอ้โหเรียกได้ว่า
อืม โหคือนั่งแบบได้สบายเลย
เป็นไง นี่พ้นนิดนึงพ้นนิดนึง
พี่ขับไปเลยขับไปเลยค่ะ <laughs>
เออ ตอนนี้เราก็พาน้องหมิวครับชมภายนอกของเจ้า Neta V กันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวภายในเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราตามชมไปพร้อมกันครับ ตอนนี้ครับผมก็พาน้องหมิวคนสวยนะครับผมมาอยู่ใน Neta V แล้วอ่าเดี๋ยวก็จะให้น้องหมิวดูว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงบ้าง แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูภายในของเขาครับ ให้ดูนี่ก่อน
เฮ้ยพี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
อ่าเรียกว่าเป็นกุญแจของเขาเป็น smart key ก็ได้
คือมองผ่านๆนี้มันเหมือนของเล่นมากเลยอะ
อ่า อ่าเรียกหมุนเพลินๆเลย แล้วต้องบอกว่าตัวกุญแจของเขาเนี่ยมันจะมีในส่วนของ accessory ครับ แล้วก็ใส่เหมือนเป็นลักษณะของนาฬิกาได้ด้วย
อื
ก็พกแบบเหมือนดู
ม
โอ้โห จะแปลงร่างหรือเปล่า ไม่แน่ใจอ่าภายในของเขาเดี๋ยวพาน้องหมิวดูนิดนึงว่ามียังไงบ้างนะครับผมอ่าให้ดูนี่ก่อนเลยในส่วนของตัวหน้าปัดดิจิตอลของเขาครับ ตรงนี้มันก็จะเป็นลักษณะแบบแนวนอนยาวๆเนาะขนาด สิบสอง นิ้ว ก็จะบอกสถานะต่างๆของตัวรถนะครับผม
หนูขอถามหน่อยได้ไหมคะหกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์นี้เราสามารถขับได้กี่กิโลคะ
ได้เลย อืม ก็อย่างที่ตอนนี้เนาะที่ตัวรถมันคำนวณออกมาเนี่ย มันก็จะแสดงอยู่ตรงด้านล่างเลยถ้าน้องหมิวสังเกต
โอ้โห
อ่าก็
ไอ้สองร้อยสี่สิบห้ากิโลเลยเหรอคะ
ใช่
โอ้โห เยอะมาก
แต่ ต้องบอกว่าเวลาที่เรามีการใช้งานมอเตอร์จริงแล้วเนี่ย ตัวเลขตัวนี้มันก็อาจจะลดหลั่นลงไป ถ้าเรามีการเรียกกำลังจากมอเตอร์มาก ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างที่จะลดลงเร็ว แต่ถ้าเราจอดอย่างเงี้ยเปิดแอร์ไม่ได้มีการใช้มอเตอร์ขับเคลื่อนเนี่ย
อืม
ตัวรถตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันก็จะค่อนข้างแบบใช้น้อยมาก
อ่าพี่คะแล้วคือถ้าสมมุติว่าเราชาร์จแบตได้เต็มอะค่ะเราจะสามารถขับได้กี่กิโลเหรอคะ
ๆครับผม อืม ก็ตามสเปคของเขาเนาะตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี นะครับผมก็สามารถวิ่งได้ สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร
โห
ซึ่งการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อย กิโลเมตร
สามร้อยกิโลเมตรโหถ้าหนูเติมน้ำมันนี่คือหละหลายร้อยนะเนี่ย
ใช่ก็ อ่ะ ถูกต้องก็เรียกได้ว่าใช้งานในเมืองวิ่งออกต่างจังหวัดบ้างเนี่ยก็คือถ้าเราชาร์จทุกวันเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยเวลากลับบ้านไปเสียบชาร์จตอนเช้ามาใช้งานปกติเนี่ยก็สบายๆ
อื
เรียกว่าลืมไปเลยเลี้ยวเข้าปั๊มน้ำมันนี่ลืมไปเลยอ่า
ม คือกี่ชั่วโมงคะถึงจะเต็ม
สำหรับการชาร์จของเขาเนี่ยถ้าชาร์จเต็มเลยแบบความเร็วปกติเนาะก็อยู่ที่ แปด ชั่วโมง แต่ถ้าในส่วนของ Quick Charge เนี่ยจากระดับ สามสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับก็จะอยู่ที่ สามสิบ นาทีเท่านั้น
โห
ก็เหมาะกับการเวลาที่เราเดินทางไกลหรือว่าเราอาจจะมีการใช้ระยะทางเนี่ยที่มากก็มีการจอดแวะชาร์จตามปั๊มสถานีปั๊มน้ำมันที่อยู่นี้มันก็จะมีในส่วนของ Station EV มา
อ่าฮะ
นั่นเองครับมาดูกันต่อหน้าจอกลางของเขาเป็นยังไง
คือจะบอกว่าตั้งแต่หมิวขึ้นมาเนี่ยสะดุดตาตรงนี้ที่สุดเพราะว่าด้วยความที่แบบจอใหญ่เวอร์วังอลังการมากใช่
อ่าใช่ อืม ก็จะสังเกตเห็นได้ว่าตัวจอกลางของเขาเนี่ย สิบสี่จุดหก นิ้วก็เป็นแนวตั้งนะครับผมก็เป็นจอสีระบบสัมผัสต่างๆเนาะอ่ะควบคุมรถตั้งค่าเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนต่างๆเนี่ยตัวนี้มันก็จะรวมการควบคุมของรถเนี่ยแทบจะเกือบทั้งหมดเลยอยู่ในจอนี้จะเห็นได้ว่าปุ่มปรับแอร์ไม่มี
เอ้า
มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนี่เห็นไหมเอ่ยอ่าปรับแรงดันพัดลมปรับองศา
อยู่ตรงไหนคะ อ๋อ ก็คือ everything คืออยู่ตรงนี้หมดเลย
ใช่ครับผมคอนโซลกลางปกติตรงนี้มันก็จะดูแบบแน่นๆเนาะรถปกติที่เราคุ้นเคย
อ่าใช่โอ้ยตรงนี้ก็คือโล่งไปเลยไม่มีอะไรแบบ
ใช่ เกียร์ก็ไม่มีแล้ว
อ่าฮะ
เกียร์ตรงนี้
เออเดี๋ยวนะเกียร์ไม่มีเออลืมลืมคิดไปรถมันไม่มีเกียร์
หายไปแล้ว ใช่ รถไม่มีเกียร์อ้าว
อันนี้คือ
แล้วจะขับยังไง
เริ่มสังเกตเออก็ว่าอยู่ทำไมตรงนี้มันขาดอะไรไปวะ
ใช่อ่ะเกียร์เกียร์ของเขาเนี่ยตัวโหมดการขับขี่จะอยู่บริเวณด้านขวา
อ่า
อ่าอยู่บริเวณก้านด้านขวาตรงนี้
เฮ้ยพี่เรามันขับยังไงอะ
ใช่ มันก็จะมีลักษณะอ่ะปกติเนาะเราก็ต้องเหยียบเบรกใช่ไหมครับอ่ะดันขึ้นเป็น R เราก็สังเกตได้จากตรงนู้นอ่ะมีเสียงแล้วก็มี
อ่า
กล้องด้านหลังติดขึ้นมาให้อัตโนมัติด้วย เป็นไงชัดเจนไหมครับ
เดี๋ยวนะ เอาพี่คะแล้วอย่างนี้ไฟเลี้ยวมันอยู่ตรงไหนเหรอคะ
ไฟเลี้ยวนี่อยู่ด้านซ้ายเลยอ่าสไตล์แบบรถยุโรปหน่อย อ่าอยู่ด้านนี้ด้านนี้เหมือนกันนี่เห็นสัญลักษณ์ไหมเอ่ย
อ่าที่ปัดน้ำฝนเหรอคะ อ่าฮะ
อ่าก็กดตรงนี้มีเลื่อนปรับ low ปรับ high ได้
อ๋อ
อ่าตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการควบคุมการขับขี่เลย
เฮ้ยเจ๋งอ่ะเกียร์อยู่ตรงนู้น
อ่า ใช่ก็ดันลงอันนี้ก็เป็น D D ก็จะดันลงแต่ถ้าจอด P ปกติที่เมื่อเราเหมือนเราเข้าเกียร์ล็อกก็กด
ดี อ๋อ
กดตรงไป
อ๋อ
ใช่อ่ะไหนๆมาดูตรงนี้ละให้ดูพวงมาลัยนิดนึงพวงมาลัยของเขาก็จะเป็นดีไซน์แบบสองก้านแอบมีความสปอร์ตนะจะเห็นได้ว่ามีการนี่มี
อ๋อสีแดงใช่ไหม
เส้นแถบสีแดงตรงกลางเนาะแล้วก็ตัวนี้มันหุ้มหนังแล้วก็เดินตะเข็บด้วยสีแดง อ่าเป็นไงเป็นไงพวงมาลัยดูเป็นไงบ้าง
หรูนะแลดูแพงเหมือนรถเออรถยุโรป
อ่าดูสปอร์ตสปอร์ตนะตัวเบาะที่นั่งของเขาเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเป็นเบาะหนังสีดำเนาะ
ใช่ อ่า
ก็ดูดีไซน์ดูสปอร์ต
ก็ดีก็ดีนะคะเบาะอย่างนี้คือแบบ
เป็นไง นั่งนั่งแล้วมันดู
รู้สึกแบบว่าหมิวเป็นคนซกมกไงทำอะไรแบบว่าถ้าแบบเปียกนิดหน่อยคือเปียกเลยเบาะหนูมัน
อ๋อ
เบาะรถหนูมันไม่ใช่แบบหนังไงคะ
ใช่คือถ้าถ้าเป็นเบาะผ้าหรือเบาะอะไรหรือเบาะกำมะหยี่เวลามันเปียกมันก็จะดูเลอะดูทำความสะอาดยาก
ใช่ อันนี้คือทำความสะอาดง่ายมากใช่เหมาะ
ใช่ เหมาะเลย
เหมาะเลย
เอาจองเลยไหมครับ <laughs> ปกติใช้รถคนเดียวไหมขับรถคนเดียว
ใช้ ขับรถคนเดียวก็คือเดินเข้ามาอยากวางอะไรคือวางทิ้งหมดเลยไม่มีที่นั่ง
อ๋อ
<chuckles>
แล้วหนุ่มๆไม่มีขับให้เลย
ไม่มีค่ะ <chuckles> ขับเองอัด
อ๋อขับเองอย่างเดียวเลย ด้านหลังนี่คือ
เต็มค่ะของเต็ม <chuckles>
ของ อ่าเดี๋ยวไปดูกันนิดนึงดีกว่าว่าด้านหลังกว้างขวางขนาดไหน
ได้ค่ะ
อ่ะตอนนี้น้องหมิวก็วาร์ปไปอยู่เบาะหลังแล้วเดี๋ยวถามน้องหมิวกันดีกว่าว่านั่งเบาะหลังเจ้า Neta V แล้วเป็นอย่างไรบ้าง
หนูรู้สึกว่ามันก็ พอดีนะคะแบบว่าถ้าสมมุติว่าเป็นแบบอ่าอย่างเช่นหมิวใช้รถอะเนาะหมิวก็จะอยู่แต่ข้างหน้ามากกว่าข้างหลังหมิวก็จะเก็บของแต่สงสัยว่าเบาะนี้มันพับได้ไหมคะ
อืม อ่าฮะ
<chuckles>
ได้ก็เรียกว่าเราสามารถที่จะพับตัวพนักพิงครับมันลงมาได้ทั้งหมดเลยเพื่อืเพิ่มพื้นที่ในการบรรทุกสัมภาระ
อ ม
อ่า
มันเป็นเบาะนี้มันก็ไม่ได้แข็งเนาะพี่มันก็ยังมีความแบบนุ่มอยู่นะ
อืม ใช่ก็เรียกว่าสามารถนั่งโดยสารสองคนเนี่ยสบายๆหรือว่าสามคนแบบเบียดเล็กน้อยก็พอเดินทางได้นะครับนั่งแล้วเป็นไงระยะการพิงการเอน
ระยะการพิงหนูว่ามันก็พอดีกับกับตัวของรถอะค่ะมันใช่มันก็
อืม
ก็โอเคนะคะขา
คือรถข้างนอกมันก็ไม่ได้แบบหูใหญ่โต
ใช่เพราะว่ารถหนูนี่คือขยับขาไม่ได้แล้วนะ
ข้างในนี่ก็ถือว่า อ่า อันนี้ก็จะเห็นได้ว่าพื้นที่ด้านหลังเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็วางขาก็ได้ได้ค่ะแต่ถ้านั่งนานๆไปก็น่าจะแบบ
อ่าไม่ไม่ได้สบายนัก
ต้องเอาไปทางนี้ละ <laughs> ใช่เพราะด้วยความที่ตัวเองขายาวไงมันก็อาจจะแบบลำบากนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเอียงเอียงหน่อย อ่า ถามนิดนึงน้องน้องหมิวสูงเท่าไหร่ครับ
ร้อยเจ็ดสิบค่ะใช่
โอ้โห ร้อยเจ็ดสิบนะเพื่อนๆก็จะเห็นได้ว่าขามันก็ยังมีระยะเหลืออยู่นะ
ก็เลยแบบ ใช่มีระยะแบบให้ยกย้ายส่ายเอวได้อยู่อ้าวไม่ใช่
อ่าก็เรียกว่ามีพื้นที่มีพื้นที่
<laughs> ไม่ใช่ <laughs> มีคนที่ มีคนขยับยกย้ายอะไรอย่างเงี้ย
อ่าแต่ข้างหลังส่วนใหญ่ครับของครับของอย่าอย่าคิดเยอะครับ อ่า
<laughs> ขยับยกย้ายของอ่า
โอเค อ่ะเดี๋ยว ได้เวลาเดี๋ยวเราจะพาน้องหมิวไปทดลองขับกันว่ารถไฟฟ้า Neta V เนี่ยมันให้ feeling แตกต่างหรือว่าเป็นอย่างไรบ้างเมื่อเทียบกับรถยนต์ที่น้องหมิวใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับโอเคไปกันเลยครับ
ได้เลยค่ะ
ตอนนี้ครับเราก็มาอยู่ใน Neta V เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะขับให้น้องหมิวลองนั่งสัมผัส feeling กันก่อน ก่อนที่น้องหมิวจะไปลองขับจริงกันดูว่าอ่ะ เวลาเป็นผู้โดยสารเนี่ย feeling ของเจ้ารถไฟฟ้า Neta V เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็เล่าเล่าให้น้องหมิวเป็นข้อมูลนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับเจ้ารถไฟฟ้า Neta V เนี่ย มันก็ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมแล้วก็มีในส่วนของแบตเตอรี่ที่เก็บไฟฟ้าเป็นพลังงานนะครับผมมันก็จะไม่ได้มีเขาเรียกว่าอะไรเครื่องยนต์แบบรถที่น้องหมิวใช้อยู่ในชีวิตประจำวันนะครับผมน้องหมิวก็ใช้รถเป็นมาด้าสอง
ใช
อ่าเป็นมาด้าสองเครื่องยนต์เบนซินนะครับผมคันนี้ก็มาพร้อมกับมอเตอร์ไฟฟ้านะครับผมที่ให้พละกำลังนะครับเก้าสิบห้าแรงม้าแรงบิดของเขาก็อยู่หนึ่งร้อยห้าสิบนิวตันเมตรถามว่าตัวเลขพละกำลังเนี่ยก็ไล่ๆกับตัวมาด้าสองครับแต่ว่าเดี๋ยวพอน้องหมิวมาขับเนี่ยจะรู้ว่า
่
feeling การขับขี่ของรถไฟฟ้าเนี่ยมันก็จะแตกต่างครับจากการใช้งานเครื่องยนต์เนาะอ่าเดี๋ยวลองขับดูก็น่าจะรู้
ค่ะ
ตอนนี้ก็ขับอยู่ความเร็วประมาณเจ็ดสิบนะครับผมซึ่ง จุดเด่นนะครับของรถไฟฟ้าเนี่ยมันจะค่อนข้างให้อัตราเร่งเนี่ยที่ตอบสนองได้แบบทันใจเลยมันจะไม่เขาเรียก
อืมก็คือเร่งแล้วคือไปเลย
ใช่มันจะแบบเหมือนเหยียบปุ๊บออกปั๊บเลย
อ่าฮะ
อ่าเป็นลักษณะอย่างนั้นเลยแต่ว่าถ้าเป็นเครื่องยนต์หรือเป็นอะไรเนี่ยมันก็อาจจะมีการรอรอบ
อ
อะไรตื่างๆแบบนี้เนาะอ่าเดี๋ยว
ม เร็วสุดได้เท่าไหร่อะคะ
คันนี้ต้องบอกว่าความเร็วจริงๆอะครับมันถูกออกแบบมาให้ใช้งานในเมืองมันก็จะแบบร้อยร้อยกว่าๆ
อ่า
อ่าแต่ถามว่ามันไปได้อ่ามันเพียงพอแต่ว่าถ้าเกิดมีการโหลดของน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะไม่ได้แบบปรูดปราดมาก
ถ้าสมมุติว่าเห็นตอนแรกที่พี่บอกว่า
อืม
น่าจะขับได้ถ้าเต็มชาร์จเต็มน่าจะขับขับได้ประมาณสามร้อย
สามร้อยกิโลใช่ครับ
สามร้อยกิโล เอ
ก็ถ้าเกิดใช้งานในเมืองเนี่ยก็น่าจะ
สามร้อยกิโลถ้าหนูขับ
เหลืออยู่แล้ว
เอ่อประมาณสักร้อยยี่สิบเนี่ย
อืม
ร้อยยี่สิบความเร็วอะนะ
มันก็จะลด อ่า
มันจะได้ประมาณจริงๆแล้วกี่กิโล
มัน มันก็จะลดลงมาอีก
ลดลงมาอีก
ใช่ ยิ่งเขาเรียก ยิ่งเราใช้ความเร็ว ยิ่งเราใช้กำลังของมอเตอร์เนี่ย
มากขึ้นเท่าไหร่
ตัวแบตเตอรี่มันก็จะยิ่งลดเร็ว พูดถึงระบบความปลอดภัยอีกนิดนึง ตัวนี้มันก็มีในส่วนของตัวช่วยต่างๆให้มาด้วยนะครับ ระบบเบรกของเขาก็เป็นดิสเบรกแบบสี่ล้อ มีในส่วนของ เอ บี เอส แล้วก็มีในส่วนของเสริมแรงเบรก แล้วก็มีตัวช่วยในการควบคุมการทรงตัว แล้วก็จะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือระบบตัวช่วยบนทางลาดชัน
ทางลาดชันอ่าฮะ
อ่า ก็คืออย่างเวลาสมมุติน้องหมิวไปขึ้นห้าง
ขึ้นเขา
อ่า ขึ้นห้างก็ได้
อ่า
อ่า ที่เราอาจจะเจอบ่อยๆหน่อยเนาะ ที่เวลาทางวนๆอย่างเงี้ย แล้วเวลาแบบโอ้โหรถข้างหน้าติด แล้วเราอยู่กลาง กลางเขาเรียกอะไร กลางสะพานทางขึ้นเลย
อ่าฮะ
บางคนก็อาจจะกลัวว่า เอ้ย รถไหลไปโดนข้างหลังหรือเปล่า
อ่า
อ่า ตัวนี้มันก็มีในส่วนของตัวช่วยออก ออกตัวบนทางลาดชันแล้วก็มีตัวช่วยในส่วนของตัวลดความเร็วขณะลงทางลาดชันด้วย
อ่า
ออปชันของเขาก็จะเรียกได้ว่าเป็น standard หน่อยไม่ได้แบบดูไฮเทคไฮเทคมาก
แต่ตอนเนี้ยหนูกำลังจะแบบว่าพี่บอกให้ให้หนูต้องลองขับด้วยใช่ไหม
อ่า
หนูกำลังคิดว่าเออเกียร์เกียร์ <laughs> โอเค
อ๋อ ก็เดี๋ยวได้เวลาแล้วที่น้องหมิวจะได้มาลองทดลองขับเจ้ารถไฟฟ้า Neta V เป็นไงมั่งตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะเพราะว่าไม่กล้าลองขับรถเลยเพราะอะไรรู้ไหมเพราะมันเหมือนแบบว่า
เออ อืม
เพิ่งหัดขับรถใหม่อะต้องแบบว่าไปเรียนรู้ใหม่หมดเลย
อ่า ทั้งทั้งที่เราแบบปกติเราขับรถเองทุกวันเนาะ
ใช่เพราะแบบว่าระบบทุกอย่างอะมันเปลี่ยนตำแหน่งหมดอะต้องแบบว่าเออทำความเข้าใจกับมันใหม่
เออ อ่าอ่า เข้าใจเข้าใจ โอเคเนาะ เดี๋ยวลองดูค่อยๆไปดูซิว่าเจ้า Neta V เนี่ยจะถูกใจน้องหมิวไหมนะครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่หนูขับแล้วพี่จะนั่งเก่งนะ
ไม่เก่งไม่เก่ง พี่จะเกาะแน่นเลย โอเค เดี๋ยวไปดูกันครับ
ไปเลย
ตอนนี้ครับเราก็เปลี่ยนตำแหน่งผู้ขับขี่กันแล้วนะครับ ผมก็มาเป็นผู้โดยสารนะ แล้วก็น้องหมิวเป็นผู้ขับนะครับ
<chuckles>
กับเจ้ารถไฟฟ้า Neta V เป็นยังไงบ้าง ถามความรู้สึกก่อนเลยตอนนี้
ทำความรู้สึกหนูว่ามันก็ขับ
ดูตื่นเต้นนะ
ใช่รู้สึกรู้สึกตื่นเต้นเพราะว่า
<laughs> อ่าฮะอ่าฮะ
ทุกอย่างมันเปลี่ยนตำแหน่งหมดเลย
อืม
เมื่อกี้ขึ้นรถแบบทำอย่างเงี้ยไอ้เกียร์อยู่ไหน
เฮ้ย เกียร์หายไปไหน อ่า
<laughs> ลืมไปเกียร์อยู่ข้าง
โอเค เกียร์อยู่ข้างๆแล้วนะ เกียร์อยู่ข้าง
เออ
ตอนนี้ก็ขับมาระยะหนึ่งแล้วเนาะ เล็กๆ
ค่ะ
feeling เป็นไงบ้างรถไฟฟ้า ความรู้สึก
ความรู้สึก
อย่างเช่น อ่ะ อัตราเร่งเนี่ย อ่ะ อย่างตัวคันเร่งอะไรต่างๆ มันเหยียบแล้วเป็นยังไงบ้าง
หนูว่ามัน มันเร่งได้เลยแบบไม่ต้องรอรอบเหมือนรถ
อ่า
รถแบบเออรถหนูอะอะ <chuckles>
อ่า อ่า เหมือนรถที่ใช้เครื่องยนต์ทั่วไป
ใช่ค่ะอันนี้คือแบบว่าเหยียบแบบคือไปเลยอะ
เหยียบแล้วพุ่งเลย
ใช่เอออันนี้หนูชอบนะ
อ่า
เพราะว่าแบบ ชอบเป็นคนที่ขับรถเร็วอยู่แล้วไงใช
ขับไปคนขับเร็วอ่า ครับ
่
น้องยังตื่นเต้นอยู่นะครับ
<chuckles> กำลังแบบตอนนี้ที่ที่ที่พี่ถามไปแล้วไม่ค่อยตอบนี่คือไม่ใช่อะไรนะกำลังแยกประสาทอยู่
<laughs>
หนูชอบความแบบเหยียบแล้วมันขึ้นเลยอะ อารมณ์แบบ
มันพุ่งเลยนะเออ
อารมณ์แบบ เหมือน เหมือนเครื่องบินกำลังจะขึ้นอะ <chuckles> ใช่
อ่า take off take off แล้วมันก็จะมีเสียงแบบอืดโอ้โหเป็นไงแรง
โอ้ อันนี้ เออ ดีเนาะ แบบว่าความรู้สึกแบบถ้าเรามาเร็วอะ
อ่าฮะ
เราอาจจะเหมือนแบบว่ามันช่วยเรื่องในความที่แบบ
การเบรกเนาะ
การเบรก ใช่ เผื่อแบบ
เราเรียกว่าแทบไม่ต้องแตะเบรกเลยเนาะ
ใช
แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าตอนนี้เราเปิดเขาเรียกไอ้ตัว
่
การตั้งค่าระดับรีไซเคิลพลังงานหรือการ gen ไฟกลับเนี่ยที่ระดับสูงสุดก็คือแรงเนาะตามที่ตัวรถมีให้ตั้งค่านะครับผมเวลาที่เรากอคันเร่งมาอย่างเงี้ยแล้วเรายกแล้วน้องหมิวยกจะรู้สึกว่าเอ้ยเหมือนเหมือนมันรถมันช่วยเบรกใช่ไหม
เออนี่ไง ใช่คือเราไม่ต้องเบรกเลยอะ เอาจริง
อ่า
ๆ ไม่ต้องมีเบรกก็ได้
มันก็คือเป็นการ
<chuckles>
gen ไฟกลับเข้าแบตเตอรี่ได้มากสุดนั่นเองแต่ถ้าเราปรับเป็นืเบาอ่ะลองดูอ่านี้เราก็เร่งเนาะ
อ ม เบา
เอออ่ะเราลองยกคันเร่งดู อันนี้มันเขาเรียกว่ามันจะเหมือนรถมันไม่ค่อยเบรกเหมือนเมื่อกี้
อืม ใช่ อันเมื่อกี้แบบว่าไม่ต้องเหยียบเบรกเลย
อ่าถามว่าใช้งานยังไงก็เขาเรียกว่าขึ้นอยู่กับผู้ขับขี่ด้วย
อ
ถ้าบางทีเราอืยากขับสบายๆอ่ะขับทางตรงยาวๆไหลๆเนี่ยแล้วมีการยกคันเร่งบ้าง
ม
ถ้าเราไปปรับแรงสุดเลยแม้ขับขับมามันก็จะอย่างเงี้ย
อา ก็คงแบบอย่างงี้ได้
อ่าใช่
หัวโยกได้ <chuckles>
อย่างนี้เราก็อาจจะตั้งไว้เบาหรือปานกลาง หรือจังหวะที่เราอยากแบบเฮ้ยโอ้โหมีชะลอมีอะไรอย่างเงี้ยก็ลองเลือกเลือกใช้ได้เขาเรียกตามความเหมาะสมตามไลฟ์สไตล์ของเราตรงนี้
อืม
แล้วเบรกอาการของแป้นเบรกการเบรกรู้สึกมั่นใจดีไหมอ่าการชะลอการอะไรอย่างเงี้ย
เบรก เบรก เบรกก็โอเคนะคะ
อ่าก็ไม่ได้รู้สึกว่ารถจะไม่อยู่จะยังไง
ไม่ ไม่ต้องไม่ มันเบรกแค่แตะนิด นิดเดียวเองอะค่ะ
อืม
มันก็แบบ มันก็ ย อยู่แล้วนะอะไรใช่
อยู่แล้วเนาะอ่าก็คือมั่นใจดีก็คือตัว Neta V เนี่ยครับมันก็มาพร้อมกับระบบดิสเบรกทั้ง สี่ ล้อเลยนะ แล้วก็มีในส่วนของเบรก เอ บี เอส เสริมแรงเบรกด้วย และไหนจะมีในส่วนของมอเตอร์ที่มันช่วยเข้ามาหน่วงเนาะแล้วก็ gen ไฟกลับตรงนี้มันก็จะช่วยเพิ่มตัวแบตเตอรี่เข้ามาด้วยอ่ะตอนนี้เราขับมาสักระยะหนึ่งแล้วเนาะน้องหมิวขับมาสักระยะหนึ่งน้องหมิวคิดว่าเจ้ารถไฟฟ้า Neta V คันนี้รุ่นนี้เนี่ย มันน่าจะเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์ใครได้บ้าง
หนูนะ สำหรับหนูแบบว่า น่าจะเหมาะกับผู้หญิงนะ เพราะว่าด้วยแบบ
อืม
ทรวดทรงของรถอะเนาะเออดิไซน์ของเขามัน
ดีไซน์ของเขาเนาะอ่าดูน่ารัก
มันน่ารักเป็นสี Pastel แล้วก็คือแบบมันขับในเมืองค่อนข้างสะดวกนะคะ
อ่า
เพราะว่า
มันคล่องตัวหาที่จอดง่ายเลี้ยวง่ายถอยง่ายเนาะ
ใช่ มัน ใช่ค่ะ แล้วก็คือแบบ ข้างหลังก็กว้างเก็บของได้เยอะ
อืม
อะไรประมาณนี้
แล้วก็เป็นดีไซน์เขาเรียกแบบรถแฮชแบ็กห้าประตูเนาะมันก็จะมีพื้นที่ในการเก็บสัมภาระด้านท้ายโอ้โหผู้หญิงน่าจะชอบเลย
ใช่ ผู้หญิงน่าจะชอบ เพราะว่ามัน
ผู้ชายขับมาได้ไหมหวานๆหน่อย
หวาน ๆ มันก็จะแบ๊ว ๆ หน่อย คือรวม ๆ แล้วจริง ๆ ก็คือ หมิวชอบสุดคือหน้าจอนี่แหละ
อืม
หมิวว่าเออรถแบบนี้ก็มันก็ดีนะแบบว่าใช้ในเมืองก็คล่องตัวดีใช่แบบซิกแซกได้ง่ายอืมค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมิวก็ต้องขอขอบคุณพี่ท็อปนะคะกับช่อง
อ่า อ่า ได้ยินดีครับ
Autodeft นะคะที่ให้หมิวมาเปิดแบบประสบการณ์ใหม่ๆขับรถแบบไฟฟ้าเนาะเพราะว่ายังไม่เคย
อืม ครั้งแรกเลยเนาะ
ใช่ครั้งแรกเลยก็คือแบบดีใจนะที่แบบพี่ให้โอกาสมาขับรถ <laughs> สนุกดีค่ะ
และนี่ครับก็คือ Deft Drive by U ในวันนี้ครับ ที่ได้น้องหมิว และรถไฟฟ้ารุ่นใหม่ Neta V ที่น้องหมิวครับ ได้สัมผัสคันจริงทั้งภายนอกภายในรวมไปถึงการขับทดสอบคันจริง ไม่ถามไม่ได้ครับว่าน้องหมิวรู้สึกอย่างไรกับเจ้า Neta V รุ่นนี้บ้างครับ
ค่ะก็สำหรับหมิวนะคะหมิวคิดว่ามันขับง่ายค่ะแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งหัดขับรถด้วยนะคะเพราะว่าพวงมาลัยของเขาเนี่ยคือนิ่งมาก
อืม ครับ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะระบบของเขาจะแบบเป็นระบบไฟฟ้าสามารถควบคุมได้บนหน้าจอเลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือขับง่ายคล่องตัวเหมาะกับผู้หญิงน่ารักๆอย่างเราที่สำคัญสีพาสเทลออกแบบในแบบรูปแบบสปอร์ตด้วยค่ะ
โอ้โห เรียกได้ว่าทั้งน่ารัก ดีไซน์แบบโดนใจนะครับผมใช้งานง่ายดูล้ำสมัย
ใช่
ขับขี่คล่องตัวอัตราเร่งเป็นยังไง
อัตราเร่งนี่คือแบบเหยียบปื๊ดไปปั๊บ <laughs> คือไวมากไม่ต้องรอรอบด้วยค่ะ
อ่า อ่าก็เรียกว่าเป็นจุดเด่นของเขาแล้วกันสำหรับรถไฟ่ฟ้านะครับผม
ใช
ซึ่งค่าตัวของเจ้า Neta V นะครับ ก็อยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เป็นยังไงบ้างราคา
ราคาน่ารักจับต้องได้ค่ะ <chuckles>
อ่า น่า ราคานี่แบบเรียกว่าน่ารักน่า love เลย
ใช
นะครั่บผมก็วันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณน้องหมิวด้วยที่มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษให้กับเทปแรกของรายการใหม่ของเราด้วยนะครับผมก็เพื่อนๆครับที่สนใจแล้วก็อยากติดตามช่องทางของน้องหมิวก็รบกวนด้วยครับ
ค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่อยากติดตามอยู่นะคะก็ติดตามได้ที่ช่องทาง เฟซบุ๊ก นะคะ Instagram แล้วก็ TikTok ค่ะชื่อ maliw_miw ทั้งสามช่องทางเลยค่ะ
ก็เรียกว่า search อันนี้ขึ้นหมดทุกช่องทาง
ทุกช่องทางค่ะ
มีอะไรให้น่าติดตามไหมครับ
ก็หมิวนะคะก็จะมีแบบรูปภาพเซ็กซี่นะคะใช่แล้วก็เป็นแบบถ่ายแบบพริตตี้นู่นนี่นั่น
อ่า อ่าก็
สามารถติดตามได้เลย
กดไลค์กด
<chuckles>
love เป็นกำลังใจให้ได้
ใช่ค่ะ
นะครับผมก็วันนี้ครับกับ Deft Drive by U ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะเพื่อนๆครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะเป็นกำลังใจให้กับผม แล้วก็ทีมงานรวมถึงน้องหมิวด้วยในเทปแรกของเรานะครับผมได้ทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น YouTube Channel ครับ Autodeft Facebook Autodeft และเว็บไซต์ Autodeft รวมไปถึงครับ TikTok Autodeft กันด้วยนะครับ วันนี้ผม TopTaro ครับ และน้องหมิวคนสวยต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ